สวัสดีนะครับ สวัสดีครับอ่ะต้อนรับกันนะฮะเข้าสู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
EA Sport FIFA Mobile นะครับ
ครับ
ก็วันนี้กลับมาเจอกันนะฮะพี่ฟุกธีรยุ
สวัสดีครับ
ทธ์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์โกย
อาจารย์โก
จันโก้ยสวัสดีคร
โอ้สวัสดีครับสวั
สวัสดีคร
ับสวัสดี
สดีครับสวัสดีครับ
ับ
ครับ
นะฮะก็วันนี้มาเจอกันมีพี่ฟุกอาจารย์โกยมา
อืม
ครับ
หลักๆนี่ประเด็นวันนี้เดี๋ยวคุณต้องตอบด้วยนะแมนยูคุณอะ
ได้
ยังไง ยังไง
โอ้ยเสียงมันเป็นอะไร
อ้าวทำไม
ไมค์ก็ติด
วันนี้เดี๋ยวทำไมเขาโปรเจกต์เสียงจังเลย
อยากคึกคัก อยากคึกคัก
พี่ฟุ๊กไมค์เลยอยู่ตรงคางเลย
อ๋อเหรอ
พี่ไม่ต้อง
แล้ว
ก็ว่าใคร
โปรเจกต์
และเอาจริงนะ
มาเกาคางอยู่เนี่ย
เป็นคนเดียว
นะ
ที่แม่งมีปัญหาเรื่องไมค์ ไมค์ติดคอไมค์ติดคางอะไร
ก็หน้าผมใหญ่
วันหลัง
คอผมก็เท่านี้
วันหลังใส่เสื้อกล้ามไปที่คอขวาอันนี้
อ้าวพูดเองนะ
แล้วติดตรงไหนหนีบตรงนี้
เออแล้วเดี๋ยวจันโกยวันนี้เดี๋ยวต้องคุย
เออ
ครับผม
ครับ
เรื่องไอ้ Founder Pack ใช่ไหม
อ่
ใช่ใช่กิจกรรมให
ที่มาใหม่
า
ม่กิจกรรมที่ทุกคนต้องเล่น
อันนี้
อืม
ต้องเล่นเลยเหรอ
เออ
ต้องเล่นเพราะว่าสำคัญต่อป่านป่านไป
เออ
เอฟ ซี Mobile มาก
นี่
คนอีสานแน่นอน
ทำไม
ทำไมครับ
Founder
อ๋อเดือ
ปะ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 
นี่คืออะไรวะ
อธิบาย
Founder Founder ไงคน
ออเดอร์ออเดอร์
อ๋อ
Founder
อ๋
Founder
เออ
อ๋อถ้าคนถ้าถ้า
เออ
อ
คนภาคกลางฟาวดิ
เป้าเนี่ย
เออฟาวดิ
ถ้าอีสานอะ
Founder
เฮ้ย
ถ้าคนเหนือ
ฟาวเจ้า
ฟาวเจ้า
คนใต้
ฟาวอย่างแรงนี่
ฟาวพี่ เออเลย
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ย
ได้ได้ได้
ได้ไหม
มันจะไม่ใช่รายการเกมนะบ้าบอ
กลับมาไม่จันโกยบอกรอรอทางเอาแบบว่าเออเป็นการเป็นงานอยู่
เออเออ
พวกมึงเล่นอะไรกัน
เออนะอ่ะ
ใจเย็นๆนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ
จันโกย
ครับผม
ครับอ้าวพูดถึงกิจกรรม Founder แล้วเริ่มเลยดีกว่าคือยังไงนะอาจารย์โกยทำไมต้องต้องต้องโหลดต้องเล่นตัวนี้
อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นเก่าเนี่ย สามารถนำ item เนี่ยคือการเล่นกิจกรรมแล้วก็แบบ login เนี่ยคือแบบถ้าทำครบเนี่ยคือจะมี
item ตัวนี้ เออ
item จากภาคเก่าไปภาคใหม่อย่างเช่นนัก
อ๋
อ๋อเหรอ
ตงนักเตะอย่างหลักๆเลยคือแบบ
อ
มีหลายตัวมากอย่าง
จะส่งต่อกันไป
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอ
มันเป็นของที่แบบ ผมว่าผู้เล่นเก่าต้องเล่น
อ่ะ
ต้องเล่นเลยต้องต้องเล่นเลยครับผม
จำเป็นต้องเล่นเลยนะ
อย่ารีรอโหลดมา
เออ
อืม
เล่นเลย
เดี๋ยวก่อนนะคือคือแล้วเขาบอกว่าข้างในกิจกรรมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์โกยลองไอ้นี่เลย
มี
อ่านี่
อืม
เอาให้ดูหน่อยไหมคะ
คือมันยังไงบ้างตัว Founder ตัวนี้ซึ่ง
ก็คือมันก็เหมือนแบบเป็นกิจกรรมทั่วไปแต่ว่ามันสำคัญ
อืม
อ๋อ
เห็น
เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าเล่นคนเล่น FIFA Mobile เงี้ยคือกิจกรรมเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาด
ครับ อ๋
อืม
เพราะว่าอย่างเช่นมันจะได้พวกเสื้อ
อ
อื
ที่ถ้าคนไม่ทำกิจกรรมเนี่ย
ม
ไปเล่นในภาคหน้าไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
เสื้อรองเท้า
อ๋อ
อืม
ต่างๆอ่าใช่ครับ
นี่ใช่ไหมอันนี้นี่นี่เดี๋ยวให้อาจารย์โกยโหลด
อ๋อเนี่ยรวมตัวผู้
ก็เนี่ย
ให้ดูสด
ก่อตั้งรางวัลผู้ก่อตั้งคืนนี้
ก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีตรงนี้เป็นสีเขียวถ้าใครยังไม่ลงทะเบียน
อ่าฮะ
ก็ต้องกดก่อนแต่ผมกด
ๆครับ มาแล้ว
ก็เป็นสีเทา
อ่า
ก็ขั้นตอนแรกคือต้องกดตรงนี้กันเลยทุกท่านตอนนี้สิบล้านคนละ
อืม ครับ
โอ้
โอ
โห
โห
้ อ่า
เหรอ
อ่าแต่ตอนนี้ตั้งเป้าไว้สิบล้านคนก่อนถ้ามันถึงปุ๊บก็ได้แบบขยับไปอีก
อ่า อ่า
อ่าก็ถ้า
อืม
เกินสิบล้านปุ๊บเอ้ยสิบล้านปุ๊บก็ได้รางวัลประมาณหนึ่งก็คือดีแต่ถ้าขึ้นไปอีกก็จะดีกว่านั้นอีก
ก็ได้เยอะอีก
ได้เยอะกว่านั้นคือ
อืม
ก็
ยิ่งเยอะก็ยิ่งได้ของเยอะ
ใช่ก็คืออยากให้ทุกคนแบบที่เล่น FIFA Mobile ต้องลง
อืมอืม
อืม
ทะเบียนตรงนี้ครับผมสำคัญ
ครับ
เฮ้ย
นั่นนั่นหมายความว่ามันก็จะมีของรางวัลมาเรื่อยๆเห็นบอกว่าเยอะมากใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ยิ่งคนลงทะเบียนเยอะก็ยิ่งได้เยอะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็จะมีแบบแยกย่อยต่างๆเดี๋ยวผมจะอธิบาย
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
อ่า
อ่าไปไปต่อเลยอาจารย์โกยแล้วเห็นว่านี่ของอาจารย์โกยนี่เพิ่งไปออสเตรเลียมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเป็นไงบ้าง
งานเขาเรียกว่าเป็นงานเปิดตัวป่ะ
ได้ได้ เป็นงาน showcase ก็คือเปิดตัวของเกม
อืม
EA Sport เอฟ ซี ครับ
อ่ะ
ทุกภาคเลย
อืม
เห็นว่าสุดยอดเลยเหรอ
สุดยอด
ใช่ไหม
ของ mobile สุดยอด
เหรอ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
น่าเล่นมากเลยนะ
อืม
นี่นี่
นี่นี่ดู
อ่านี่ก็เป็นคลิป
นี่นี่
บรรยากาศ
ที่ไปครับ
โอ
อืม
ก็งานจัดอยู่ตรงโอเปร่าเฮาส์เลยคือแบบเป็นจุดศูนย์กลางของซิดนีย์เลย
้ อ่า
ครับ
นะครับก็เข้าไปที่งานก็เนี่ย
อืม
ก็คือแบบภายในงานก็ใหญ่ แล้วก็เนี่ยดีจากมาจากโรงแรมคือลงจากโรงแรมมาริออตเนี่ยก็คือไปที่ใกล้
ใกล้มากใช่ป่ะ
อืม
มากเดินห้าที
เออเออ
อืม
เดินห้าทีถึงเนี่ยก็เดินผ่านถนนตรงนี้ก็เข้าไปปุ๊บก็
เออ แล้วเห็นบอกว่าออสเตรเอาใจแล้วทำไม
โอ้
เอ้ยระวัง
ไม่รออาจารย์เฮ้ย
โห
ชน
บ้าทำอะไรอ่ะ
ช็อตนี้ช็อตนี้ใจหายเลยนะ
ไม่ เขาเล็งไว้แล้วว่าเขาเดินไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวทางมันผ่านไป
หัวใจจะวาย
ช็อตนี้ใจหายเลยนะ
เออ
รถเกือบชนก็ต้องรอเขาไปก่อนผ่าน
เอ
เออ
อันนี้ก็
เออ
อ
คือตึกที่
เขาจัดงาน
ที่จัดงาน
ที่อาจจะจัดงาน
ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับผมเป็น museum ครับ
อืม
ข้างในงานวันนั้นมันมีอะไรพิเศษไงบ้าง
ก็คือแบบพวกเหล่าแบบคนที่ทำเกมอ่ะพวก
อ่า
อ่า
โปรดิวเซอร์ของ head
ไปดู
ทุกคน
ไปดู
งานใช่ไหม
ก็คือไปไปโชว์ด้วยแบบโชว์
อืม
อ๋อเหรอ
สิ่งต่างๆในเกมที่ว่าจะมีในอนาคตหรือว่าแบบที่กำลังจะทำอยู่ตอนนี้
อืม
ครับ
อย่างแบบของ เอฟ ซี Mobile ก็มี
อืม
แยกเลยคนหนึ่ง
อืม
อืม
ของ เอฟ ซี ยี่สิบสี่ก็แยกคนหนึ่งของออนไลน์ก็แยกคนหนึ่ง
อืม
อ๋ออ๋อเขาแยก
อ่า
อ๋อ
ชัดเจนเลยนะเออเออเออ
อ่าแยกชัดเจนเป็นของแบบโปรดิวเซอร์ของแต่ละเกมเลยครับผม
รู้สุดยอดเลย
อืม ก็ถือว่าเป็นแบบงานใหญ่นี่ก็
เออ
โอ้
คือเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นจอใหญ่แล้วก็แบบมีผู้
อืม
อ่ามีสื่อข่าวอะไรเงี้ยมาเยอะ
อืม
อ่า
เยอะมาก
ผู้สื่อข่าวมาเยอะอ่าฮะ
อืม
สายเกมเมอร์สายอะไรเงี้ยเต็มไปหมด
ก็มีรวมถึงคนไทยด้วยใช่ครับผม
อืม
ครับครับ
โอ้ดูเอองานยิ่งใหญ่จริงใหญ่จริงจังมาก
เนอะ
อืม
โอ้เครื่องดื่มน่าดื่มมากนะ
โอ้โหเจี๊ยบเจี๊ยบเลยวะเนี่ยฮะ
เนอะ เนอะ
น้ำผลไม
คือผมเล็งอ๋ออ๋อเหรอโอเคโอเคโอเคเล็งเครื่องดื่ม
้ น้ำผลไม้
ไอไอหวานหวานเนี่ยตัวดีเลย
เออ
เออ
นี่ก็คือแบบเปิดมาก็จะเป็น
<laughs>
mobile ก่อน
เออ
ครับ
ตัว mobile ปุ๊บ แต่ว่านี่ก็คือจะเป็นที่นั่งของสื่อต่างๆอย่างประเทศไทยหรือว่ารวมถึงประเทศเนี่ยก็จะเป็น
อืม
อืม
ที่นั่งแต่ว่าทางทางเราเนี่ยได้นั่งหน้าสุดเลย
อ่า เหรอ
อื
อ๋อ
ประเทศไทยได้นั่งแบบ
โอ้เยี่ยมเลย
ม
หน้าสุดได้เห็นอันนี้ก็คือเป็น
นี่
เอฟ ซี Mobile ที่แบบ
ครับ
โปรดิวเซอร์เขาเลยครับผม
อือหือ
คุณตีโม
อืม
ได้คุยกับเขาด้วย
เขาเรียกเขา เหรอ
เหรอ
เออเขาแบบเขาบอกว่าอนาคตคือเกมจะแบบทำออกมาแบบสุดยอดมาก
อืม
เขากำลังแบบพัฒนาอยู่อืมพัฒนา
พัฒนาไปเรื่อยเออ
นี่ครับของ
เห็นบอกว่า ตัวใหม่ไอตัว เอฟ ซี ตัวใหม่เนี่ยโอ้โหรายละเอียดดีมากนะ
คนน่าเล่น น่าเล่น
แล้วมันเหมือนมันมันเรียวมัน
เป๊ะ
มันใช่มัน
จริงเป๊ะมาก
ห้องแต่งตัวอะไรอ่ะโอ้โห
ใช่มีห้องแต่งตัวแบบมาเปลี่ยนใส่
เออ
อืม
ดีนะ
แขนยาวแขนสั้นเปลี่ยน
เออ
อ๋
รองเท้าอย่างเงี้ยได้แต่ง
custom ได้
อ
ตัวได้หมดเลย
หมดอยากใส่รองเท้าสีอะไร
โอ้อยากเล่นเลยอยาก
ใช่ใช่ครับผม
เนอะ
เล่นเลย
อืม
อืม
เพิ่มเรื่องพวกนี้เข้ามาครับ
ใช่ครับแล้วก็พวกเรื่อง
ดี
gameplay คือจะ smooth มาก
ครับ
อืม
จะแบบไม่แล้วก็แบบดูสมจริงขึ้น
เขาเรียกนะก็แก้ไขจุดที่อ่าเป็นข้อด้อยใน
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่
ในภาคก่อนๆอะไรเงี้ยมาด้วยโอ้สุดยอด
อืมคือเขาก็ปรับปรุงอยู่ตลอดเนาะคือโอ้โหถ้าเกิดเราแบบ
ใช่
โตมากับนึกนึกถึงสมัยพูดทำไมสมัยก่อน
ถูกต้อง
อืม
คือไม่พูดดี
อืม
แก่แล้วอืม
กว่าข้ามไปแล้วกันเอาเป็น
อืม
อืม
ว่าเขาก็พัฒนาปรับปรุงไปตลอด
ครับ
ใช่ครับ
อืมนะคะ
เออเออ
อ่ะแล้วเรื่องของ founder ที่บอกว่าต้องเล่น
เออเห็นบอกว่ามีรายละเอียดข้างในใช่ไหมคุณโกยังไงเห็นเขาบอกว่ามีแบบต้องเก็บอะไรโท
ใช่ใช่
โทเค็นอะไรเนี่ย
เค็น
ใช่ผมนี้ก็คือมันจะมีแต้มเอาไปแลก
อืม
อย่างเช่นตอนเนี้ยคือใครทำกิจกรรมปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็จะแบบได้นักตงนักเตะมาเอานักเตะไปแลกเป็นแต้ม
ครับ
อ่
อืม
อ๋อนักเตะที่เราได้ไปแลก
า
อ่าใช่เพราะว่าตอนนี้มันกับส่วนมากก็คุณจะแบบจะมีบางตัวที่ขายไม่ได้
อ่า
เอาไปแลกเป็นแต้มดีกว่านะ
อ๋อ
อ
ครับผม
อ๋ออย่างเนี้ย่อาฮาแลนด์เนี่ย
า
อ่าอย่างเงี้ยก็คือฮาแลนด์ตัวใหม่ตัวร้อยยี่สิบเนี่ย
ครับโหพลังเยอะมากนะ
ไอ้คือสี่ตัวเนี้ย ก็คือสามารถได้เล่นในภาคเก่าจนถึงสิ้นเดือนไอ้สิ้นเดือนไอ้ตรงสิ้นเดือน
อืม
อ่าครับ
หน้าก่อนจะไปเอฟ ซี
อืม
แต่ว่าถ้าใครมีฮาแลนด์ตัวเนี้ยมันจะสามารถ ไปเล่นต่อภาคหน้าได้
ส่งต่อไปข้าง
อ่า
อ๋
หน้าได้อ๋อ
ก็คือกลายเป็นฮาแลนด์ stat แบบสูงมากในช่วงต้นเกมภาค
อ โอ
อื
หน้า
โห
ก็คือแบบ
ม
้
ฮาแลนด์นี่คือ
มันก็เก่งอยู่แล้วนะ
ก็คือเก่งอยู่แล้วก็คือเป็นตัว top ของต้นเกมของภาคหน้าเลย
อืม
คือซึ่งถ้าแบบภาคเปิดมาปุ๊บเนี่ยใครมีเนี่ยโคตรโกง
อ๋อ โคตรโกงซึ่งซึ่งก็มีโอกาสมีได้
อ๋อ
ใช่
เดิน
ถ้า
ก็คือต้องทำกิจกรรม
ใครมี
เออ
เนี่ยแหละมีโอกาสลุ้น
นี่เดินตัวใหญ่เลยอ่ะเดิน
ใช่
อืม
เออ
แบบอวดได้เลย
ใช่เพราะว่าแบบอืมมันจะแบบ
อืม
ว้าวเลยคือใครแบบเริ่มมาแบบโห
ครับ ครับอืม
ใช่เลย
ใครอยากได้นะ
อืม
อืม
ก็ต้องไปรีบเล่นรีบลงทะเบียน founder
อืม ก็คือมีหลายตัวอย่างเช่นซอนก็ได้เหมือนกันแล้วก็ฟิม
อืม
อืม
อ่า
ปงหรือว่ามูอ่ามูกูโก้เนี่ยก็ได้เหมือนกัน
อ่า
อืม
อ่าอ่า
โอ
นะครับ
้
แต่ฟีมิโน่อย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้การ์ดอย่างงี้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเอนโซได้
อ่
อ่
เอนโซเฟอร์นัน
า
า
อืม
เดสได้แล้วก็เอเมนซูได้ครับผม
อ่า
อืม
อืม
อ่า
แล้วก็จะมีตำนานด้วยพี่อย่างเช่นแบบพี่เจิดเนี่ยลาอูน
อืม
ถ้าได้ลาอูนปุ๊บก็ไปแลกเป็นตัวใหม่นะตัวภาคใหม่จะ
อืม
โอ้โห
เป็นแปดสิบแปด
อ๋ออย่างนี้นะเองอืม
อ่าถ้าเป็น เอฟซีภาคใหม่
อืม
อืมแต่ถ้า
อืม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 
อืม
เป็นภาคนี้เป็นร้อยร้อยสิบหกก่อนแล้วก็พี่เจิดพี่เจอหลาดก็
ครับ
เจอราร์ดแปด
ร้อยสิบหกแต่ว่าภาคใหม่ปุ๊บเป็นแปดสิบ
เก้า
แปดสิบเก้า
เก้าอืม
อืม
อืม
นี่คือไปส่งต่อไปเอฟซี
ครับ
โม
โอ้เยอะมาก
ซีโมบายกันอืม
อืม
สถิตินี่
สถิติก็มาครับผม
แล้วแต้มพวกนี้เอ่อที่บอกว่า founder token นี่คือเอาไปแลก item อื่นๆอะไรอย่างนี้ได้ไหม
อืม
ก็ได้ใช่ไหม
ได้ก็คือไอไอกิจกรรมของตำนานเนี่ยคือได้ชัวร์ๆการันตีถ้าใคร
อืม
อ่ะ
เล่นครบสี่อาทิตย์
อืม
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 อ่า สี่อาทิตย์ก็คือได้เลือกตัวหนึ่ง
อ
อื
สามตัวนี้
ื
ม
อืม
แต่ว่า
ม
สาม
เขามีระยะเวลาของเขาอยู่นะ
อืมใช่อย่างเช่นผมนี่ก็เลือกเจอราร์ดอยู่แล้ว
อ่
เออ
<laughs> ไม่โค้ง
า
เออ
เรื่องถูกมากเลยค่ะถูกต้อง
ใช่
อืมอืมอืม
ปรบมือให้
ก็เป็นพิเจตแต่ว่าต้องสี่อาทิตย์ก่อนก็ถึงบอ
ครับ
อืม
กว่าใครที่ยังไม่ร่วมกิจกรรมเนี่ยต้องรีบร่วม
อืม
เพราะมันมีเวลาประมาณห้าอาทิตย์แต่กิจกรรม
ถูกต้อง
อ่ะ
นี้คือทำแค่สี่อาทิตย์ได้เลย
ทำเสียอาทิตย์
เพราะว่าถ้าคุณช้าไม่ทันนะครับ
อ่าใช่ถ้าคุณเริ่มไม่เริ่มช้าจะไม่ทัน
ก็ไม่ทัน แล้วก็พอไปภาคหน้าเสีย
อืม
อืม
เปรียบนะฮะ
จะเสียเปรียบถูกต้องครับผม
อืมอืม
อ้าวมาคุยถึงเรื่องฟุตบอลกันหน่อยแมนยูเอ้ยทำไมทำหน้าทำตา
ทำไมทำไม
ทำอะไรอ่ะ
จะตบมือถือ
ไป จะยุ่งอะไรกับมือถือ
<laughs> ครับผม
อย่างแมนยูคุณเนี่ย
ฮะ
โอ้
โอ้ยนะ
ย
<laughs> มันมันเหมือนเหมือนแบบ
พี่ด้วยความเคารพนะพี่
เออ
นั่งกันอยู่แค่เนี้ย
<laughs> คือ
ไมค์ก็อยู่ตรงเนี้ย
นี่หนามันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเป็นเป็นสิ่งที่เราเป็นเป็นจรรยาบรรณอะ
อ๋
อ่า
เวลาเขาพูดอะไรมามันเหมือนเป็นหน้าที่เราเราต้อง
อ
ตอบตอบรับ
ทำไมภาคบอลตีสามเห็นเป็นอย่างนี้เลย
เออเรา <laughs> รับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบ
อ่ะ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 
แมนยูแมนยูคุณ
ผมกับเออ
ครับ
ปัญหาตอนนี้รุมเร้าเอาเรื่องนักเตะเจ็บล่าสุด
เมสันเมาส์เจ็บ
เจ็บ
ตอนแรกตอนแรกเมสันเมาส์เนี่ยมีข่าวว่าจะเจ็บแค่เกมกับฟอเรสต์กับอาร์เซนอล
อ่ะเห็นบอกว่าตอนหลังหลังเบรกทีมชาติจะกลับ
อืม ยาวเนี่ย
อ่าตอนแรกตอนแรกเราเบรกทีมชาติกลับมาแต่ทำไมมาเนี่ยตีกลมๆเลยเจ็บเดือนครึ่ง
มาอะไรอย่างงี้
อืม
เดือนครึ่งก็หมายความว่าตีนู่นน่ะประมาณสักปลายเดือนกันยา
ไปกัน อืม
ปลายเดือนกันยาแถวๆจะมีเกมประมาณเบอร์ลี่พาเลสแถวๆนั้นประประมาณนั้นนะฮะ
อ่า
โหยังดีแล้วเป็นปลายกันยาถ้าต้นกันยาเป็นพิพัฒน์เลยนะ
ก็ ถ้าพิพิพัฒน์เลย <laughs> บ้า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 
<laughs> ขอที่หนึ่งมันมันมันไม่ได้
เห็นไหมเนี่ย
ฉันสงเมื่อวันก่อนสงสารนะหางวัน
เออ
สงสารจันโกยมากจันโกยแบบทำอะไรที่นี่ชูทำอะไรที่
เออ ครับผม
เออ
นี่ อย่างนี้แหละค่ะปกติ
ประมาณนี้อืมแต่ปกติ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเดือนครึ่งเมสันเมาส์
นานมากนะครับ อืม
อืมเมสันเมาส์เดือนครึ่ง
แล้วกลายเป็นว่าตอนนี้แมนยูบอลล่าสุดมีข่าวของลูคชอเจ็บ
ลุกชอปะ
ลุคชอเจ็บอีกลุคชอเจ็บตอนซ้อม
เออ
แล้วหนักขนาดไหน
ไปโดนอะไรเข้า
ไม่รู้แม่งเจ็บ
เฮ้ยมีอารมณ์ทำไมอ่ะ
ใจเย็นนะพี่นะใจเย็นนะพี่มุกนะ
แม่งเออ
เออ
อะไรอะไรก็ไม่ได้ดีเสือกเจ็บอีก
เออ
เออ
เออก็
แล้วแล้วยาวไหมเจ็บ
เอ่อประ คาดว่ากลับมาหลังจากเบรกทีมชาติ
โอ้
อ๋อ
ประมาณนั้น
ไม่แล้วปัญหามันคือแมนยูอ่ะไอ้ตำแหน่งตรงนั้นอ่ะ
อืม
ตัวที่จะทดแทนมันก็ไม่มีด้วย
ครับ
ใช่
ไม่มีคือตอนเนี้ย
เพราะมาเลเซียเจ็บอีกคนมาเลเซียเจ็บ
เอ่อมาเอ่อ
มาเลเซียมาเลเซียไม่ค่อยใช้ป่ะ
ถ้า ถ้ามาเลเซียเนี่ย pre-season ไม่ได้ pre เลย
อ่า
เออ
เออเพราะว่าเจ็บใช่ป่ะ
เจ็บ
ใช่
ก็ตอนนี้ก็เหลือก็คือเอาดาโลมาเล่นแบ็กซ้าย
โอ้โห
โอ้โห
โคตรดีเลยพี่
โอ้โหดีป้ามนี่
เอายิงแม่งเหมือน easy pass เลยพี่ผ่านตลอดผ่านตลอด
คือแบบ
อีที่พายังผ่านยากกว่าเลยวะ
โทษนะฮะแบ็คหรือกลวย
นี่นะถ้าขวาเทนอาโน
เออ
ซ้ายดาโลโห
โอ้โห
ทางด่วนมอเตอร์เวย์
เชิญครับสวัสดีครับเชิญครับผมอย่างนี้เลยนะครับก็เป็นปัญหาเป็นปัญหาก็คือจริงๆจริงๆช็อตแก้ไขในการใช้ดาโลอ่ะแมนยูก็ใช้อยู่บ้างแหละบ้างนิดหน่อยปีที่แล้วแต่ก็ไม่ค่อย
บ้าง
work มี work อยู่เกมเดียวพอ work ปั๊บโอ้โหแฟนชอบเลยเอาเลยดาโลเล่นเลยนัดต่อมา
เป็นไงเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมประมาณนี้
อ่ะแล้วมีเอ่อฮอยลุนอีกฮอยลุนฮอยลุ
เออ
ฮอยลุนเนี่ย
นเนี่ยยัง
คือฮอยลุนน่ะสื่อหลักอะบอกว่าเกมกับฟอเรสต์จะมีชื่อนั่งสำรอง
จะได้เล่นเลย
อืม
อืม
แต่คราวนี้มันจะมีพวก Twitter ที่อาจจะไม่อาจจะ unofficial อ่ะ
อ่า
บอกว่านู่นน่ะกลับมาอีกทีก็คือหลังเบรก FIFA Day เลย
ฮะ
โอ้โห
เออ
ร่างกายยังไม่พร้อมเนี่ยเหรอ
อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าอันนี้อันนี้ผมอ้างอิงจาก Daily Mail แล้วกัน
อ่า
บอกว่าเดี๋ยวเกม Forest จะนั่งอยู่ใน bench หมายถึงว่าจะกลับมามีชื่อสำรองเป็นอย่างน้อย
อืม
แล้วปกติคือถ้าคือถ้ามา บี เอ็ม ไม่ได้เลย
ฮะ
ถ้านั่งอยู่ในเบนซ์
คุณละเขียวเลยนั่นรถ
อะไรวะ
กับเบนซ์กับเบียร์
ไม่ไม่ทัน
นั่งอยู่ในเบนซ์
นั่งในเบนซ์กับเบียร์
เบนซ์อ๋อ เอ้ย
เล่นเล่นไป
ได้ไหม
บี เอ็ม ไม่ได้
ไม่ใช่แล้วพอคือพอเราพลาดหลงไปหลงไปเป็นแบบเป็นการเป็นงานนะมันเอาเราทันทีไง
มันเออแสดงว่ายังไม่มืออาชีพพอ
นึกออกป่ะ นี่หนานึกออกป่ะคือคือพี่แบบเลยไม่
คุณผู้ชม
สัตว์จริงจังเลย
ชีวิตนี่น่าทำงานจริงจังมาตลอดอ่ะคิดดูแล้วกันการไปทำรายการนี้มันยากแค่ไหน
เออรู้สึก ไม่ปลอดภัยพี่ถึงต้องโปรเจกต์เสียงใส่มันตลอดอ่ะเพราะว่าเออเราจะได้พร้อมที่เราจะรับมือกับเขา
อ๋อคุณใช้เสียงที่ดังเพื่อกดผมเพื่อกดผมเหรอ
อ่าไม่เหมือนว่า ไม่คือคือเตรียมพร้อมว่าจะรับจะส่งชงให้ตลอดเวลาแต่พอเราทางการปุ๊บมันเอาเลยไง
แล้วเมื่อกี้ตาใสเป็นปลานิล
อะไรก็งงเรากำลังแบบเออนึก
ใส
อะไรนะไอ้เบนเบนนะเบนเบน
ลำดับเรื่อง อะไรนะเบน ครับผมนั่งสำรองมีอาจจะมีชื่อว่านั่งสำรองในเกมกับฟอเรสต์
โอ้ อ่าอ่าโอเครอรอรอ
แสดงว่าก็เป็นปัญหาเยอะมากนะ
ครับ เยอะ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 ฮะ
แล้วมันมีนี่อ่า Talk Sport ใช่ไหม
โอ
เออ้
พูดถึงเทนฮาก
ว่าไง
ใช่เขาบอกว่าเทนฮากหกหกข้อที่เทนฮากคือแบบไม่ประสบความสำเร็จกับแมน
จะ
ครับ
เชสเตอร์ยูไนเต็ดมันบอกว่ามันเริ่มมาสองเกมทอล์กสปอร์ตมันสามารถ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
นั่นดิ
วิเคราะห์ขนาดนี้
โอ้โหได้คอนเทนต์จัดเลย
แล้วก็อยากให้พี่ฟุกคือนี่หนาด่าแต่มันมันไม่ใช่แฟนแมนยูไงอ่าน
อืม
อืม
ต้องให้พี่ฟุกเพราะว่านั่งอ่านแล้วยังรู้สึกว่า
<laughs>
มันมีอะไรบ้างอ่ะพัฒนา
อะไรบ้างอ่านไล่
อ่า
ซานโชแอนโทนีไม่ได้อ่ะ
มาก่อนทีละอย่าง
คือ
ประเด็นแรก
คือพี่พี่ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดนะ อ่ะไอเรื่องพัฒนาซานโชเนี่ยพี่ว่ามีแนวโน้มว่าจะไม่ได้อะพี่ว่าท้ายที่สุดจะลงเอยด้วยกันต้องแยกย้ายอะ
ขายทิ้งไป
เพราะว่าถ้าซานโชได้ต้องได้นานแล้ว
อ่ะเป็นความผิดเทนฮากไหมเป็นความผิดคืออันเนี้ยไอ้หกข้อเนี้ยเขาตีให้เป็นความผิดเทนฮากบอกว่า
หลอกตัวเองหึ อ๋อไม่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  ไม่ไม่ไม่เป็น
อ๋อคุณไม่ได้มองว่าเป็นความผิด
พัฒนาซานโชไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่มาผิดเทนฮากไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่ อ่ะนะ
แอนโทนีอ่ะ
แอนโทนีอ่ะ
แอนโทนีเนี่ย
ปั้นไม่ได้
ได้ไหม
ปีนี้จริงๆแล้วจะว่าไปอ่ะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนิดหน่อยนะเพราะเล่นไม่มากจังหวะเท่าเดิมแล้ว
อืม
อ่าอ่าใช่ใช่
คือแอนโทนีเล่นไม่มากจังหวะเท่าเดิมหมายความว่าเอ่อเทนฮากคุยแล้วว่าเฮ้ยมึงพอเถอะมึงเลิกหมุน
อ่ะ
เออมึงเลิกหมุน
turn แอนโทนี turn
เออเลิกหมุนได้แล้ว
อ่าแต่พี่
เออ
ปีปีปีนี้
ฟุก
แอนโทนี turn
เล่นต่างจากปีที่แล้วสองเกมเล่นต่างปีแล้วครับ
พี่ฟุกมองว่าข้อแรกไม่ใช่ความผิดเทนฮาก
ไม่ใช่
ตัดไป
อ่ะงั้นตัดไปข้อ
อืม
ข้อสองแอนโทนีเนี่ย
สอง
ครับ
ทำลายเอ่อ
พัฒนาไม่ได้
ไม่แอนโทเอ่อแอนโทนีพัฒนาไม่ได้อันแรกไอ้ข้อสองคือทำลายอนาคตพวกแม็กกงแม็กไกว
เอ่อผม
เออทำลายอนาคตแม็กควายอัน
อ่า
อันนี้เกี่ยวไหม
นี้ยังไง
คือ ผมว่าแม็กควายอาจจะทำลายอนาคตตัวเอง
นั่นไงนั่นคือสิ่งที่คิด
ถูกป่ะ
เออ
เพราะมันไม่ใช่ไม่มีโอกาสเล่นก็เล่นเล่นอ่ะ
อืม
ก็คือ
เออ
สุดท้ายแล้วแม็กควายได้โอกาสเยอะมากนะปีที่แล้วก็ได้เล่นนะ
อ่า
เออ
แล้วมันสร้างโอกาสให้ทีมอื่นด้วย
แต่ละเกมแต่แต่ว่าผมเนี่ยคนหนึ่งเชียร์แม็กควายว่าเฮ้ย เกมนี้ก็ดีเว้ยดีขึ้นดีขึ้นแต่สุดท้ายคือมันคนมันทักษะไม่ได้อ่ะอืม
หวังว่า
อืม
ทักษะไม่ได้ถ้าแม็กควายไปอยู่ทีมที่เล่นไม่จำเป็นต้องเล่นบอลบิวอัพอ่ะเขาเล่นได้
อ่ะ
สมมติไปเวสต์เวสต์แฮมผมว่าเขาอาจจะเป็นตัวหลักเลยนะ
อะไรประมาณอย่างนั้นที่ไม่
เสียดายเหมือนกันนะจริงๆเขาควรเขาควรจะไปนะ
ที่ไม่ต้องเล่นบอลบิวอัพ เออแต่พออยู่ในทีมในทีมที่วิธีการการเล่นเปลี่ยนไปกองหลังเซนเตอร์ดันสูงตลอดเวลาแล้วพอต้องกลับตัววิ่งตามมันทักษะมันไม่ได้อ่ะอืม
อืมก็จะก็จะถลายก็จะมีคอนเทนต์ให้ตลอด
เออก็แต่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 อยู่ตลอดเวลา
อันนี้ไปอยู่พวกเอาเอาฮิลานเลยไม่ได้นะเนย์มาร์ไม่เอานะ
ไม่ได้ออกไม่เอาเหมือนกันเอออะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าเขาพัฒนาต่อไม่ได้
เออ
เออเออ
ก็ไม่ใช่ความผิดเทนฮากว่าก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ผมว่า
ไม่ใช่
อยู่ดี
ก็ไม่ใช่อืม
อ่ะแล้ว
ข้อสาม
ข้อมีไม่เคารพ เด เค อาร์ โอ้วันนี้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าสนใจ
แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายนะ
คือจากกัน
อ่ะ
อืม
เออ
คือถ้าถ้าอาจจะเป็นน้องๆในรุ่นในรุ่นที่หรือว่าหลานๆที่โตมาในรุ่นที่ทันและเห็น เด เค อาร์ เล่นมาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเชียร์
อืม
ครับ
มันจะรู้สึกผิดหวังซึ่งอันนี้เราเข้าใจนะแต่ว่าเราผ่านความผิดหวังตัวนี้มามาหลาย
อืม
หลายคนละเออ
ซีรีส์แล้วอะมาหลายเจนแล้ว เบคแฮมย้ายนู่นนี่นั่นคน
อ่า มันเป็นธรรมชาติฟุตบอล
มันเป็นแล้วเราก็จะเข้าใจว่ามันคือธรรมชาติฟุตบอลไง
อืม
คือถ้าถ้าไม่เปลี่ยนวันนี้วันหน้าก็ต้องเปลี่ยน
อ้าวแต่ว่าถ้าถ้าเขาพูดว่าโอเคมุมนั้นไม่ได้ว่าอะไรแต่ไอ้มุมที่น่าจะให้ความเคารพกันหน่อยจัดอะไร
อืม
อา
ที่มันสมเกียร่ติหน่อยอะไรเงี้ย
มัน
คือแฟนบอลก็มองว่าควรจะมี
ได้ไหม
เออ
testimonial match หรือ
อ่า
เออ
คุณบอกเขาก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง อันนี้มองในมุมนั้นน่ะได้นะแต่คือณภาวะนั้นภาวะนั้นเป็นภาวะลำบากใจจริงๆลำบากใจในแง่การจัดการของทั้งสองฝ่ายก็คือว่าสัญญาก็จะหมดอยู่วันนี้วันพรุ่ง
อืม อืม อืม
คือถ้าต่อสัญญาไปใช้ออปชันในการขยายเพิ่มอีกปีหนึ่ง
ครับ
ไอการจะไปดึงประตูเข้ามาใหม่ก็มีเรื่องของงบประมาณที่เกี่ยวข้องอีกอะไรแบบเนี้ย
อืมมันติดอีก
สุดท้ายก็เลยปล่อยเบอร์แล้วก็จบไป
แล้วก็ยินดีด้วยกับงานแต่งงานแฟนบอลเข้าไปด่ากันเละเลยบอก
เออก็ เอออะไรประมาณนั้นก็แล้วก็จบไป
ทำเขา
แต่
ตกงานมันแต่งงานอวยพรกูอีก
แต่ก็ ก็ไม่ได้มองว่าเป็นความผิดเทนฮากอยู่ดี
ไม่ไม่เชิงไม่เชิงคือ ผมว่านะถ้าเกิดว่าถ้าถ้าเปลี่ยนจากเทนฮากเป็นคนอื่นน่ะ
อืม
ประนีประนอมมากกว่านี้เช่น
อ่า
ขยายสัญญาอัตโนมัติอีกปีหนึ่ง
อ่า
อืม
แล้วก็เอาโอนาน่าเข้ามาเป็นคู่แข่ง
อืม
และปีสุดท้ายโอเคละก็ในใจคิดไว้อยู่แล้วว่าโอนาเป็นมือหนึ่งไอ้เดเคอาก็จะกลายเป็นมือสอง
พี่แต่เด็กมันมือสองที่ค่าเหนื่อยมันสองแสนห้ามัน
ใช่มันก็จะกลายเป็นแบกไง
ผมนึกถึงใครรู้ป่ะ
มันกลายว่าถ้าต่อมันค่าเหนื่อยมันจะต้องต้องการลดลงเยอะๆไง
เออ
เรานึกถึงใครไหมแฟนลิเวอร์พูลเจอราร์ดนะ
อืม
เออเออ
อ้าวทำไมไม่ต่อสองปีปี
เออใช่
อืมสองปี
แต่
แต่ว่า
กับปีหนึ่ง
ตอนนั้น
ด้วยด้วยด้วยความที่ณวันนั้นเจอราร์ดเองอาจจะต้องเป็นสำรอง
ตอนนั้นน่ะ อืม
แล้วค่าเหนื่อยอะไร
ตอน
อืม
เออ
นั้นมีปัญหาผู้จัดการทีม
อืม
ใช่ไหม
โรเจอร์ใช่ไหม
โร
อืม
เออ
เจอร์
อืม
โร
ยุค
อืมอืม
เจอร์ส
นั้นน่ะโอ
อืมอื
เออ
้ยอย่าให้ด่าเลยเดี๋ยวยาว
มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อย่าให้รื้อ
ตอนนั้นแฟนแฟน
อย่าให้รื้อ
อย่าให้รื้อฟื้นเลย
แฟนลิเวอร์ด่าเยอะนะด่า
โอ้ยยับ
อืม
โรเจอร์เยอะ
เลยเออ
เออ
อืมประมาณเนี้ย
อ่ะ สร้างแผงกองกลางที่ดีไม่ได้
อันเนี้ยผมว่าตอนเนี้ยผมว่าเป็นความ ถ้าจะบอกว่าเป็นความผิดเทนฮากผมว่าข้อเนี้ยมากที่สุด
อ่าเห็น
อืม
ณตอนนี้นะเล่นมา
ชัดที่สุด
มันสร้างไม่ได้ยังไง
สองเกม คือตอนนี้ปัญหาของแมนยูปีที่แล้วนี่เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง
อืม
อืม
กาเซมิโร่ยืนคู่กับเอริกเซนเอาเอาเอาก่อนเอริกเซนจะเจ็บนะเขาต้องการแบบนี้กาเซมิโร่เล่นกับเอริกเซนแล้วก็บรูโน่เล่นข้างบน
ครับครับ
ค่ะ
คราวนี้สองคนนี้ก็จะอยู่ใกล้กันแล้วก็จะมีรัศมีในการทำงานที่ใกล้กันแ
ครับ
อืม
ต่คราวนี้พอปีนี้เทนฮากเอาเมสันเมาส์เข้ามาต้องการที่จะเล่น สี่ สาม สามเต็มๆเว้ย
อ่ะ
อืม
กาเซมิโร่อยู่ข้างหลังคนเดียวแล้วระยะในการที่จะ cover เกมรับนี่มันเยอะมากอ่ะ
อืม
ครับ
มันมันกินกว้างมากเพราะว่าเมสันเมาส์กับบรูโน่ไปอยู่ข้างบนน่ะ
อ่า
อืม
ครับ
ตอนนี้ผมว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เทนฮากยัง
มันเป็นช่องโหว่
ยังทำได้ไม่ลงตัวอันนี้ผมว่าถ้าจะถ้าจะโทษจุดนี้โทษเทนฮากแล้วก็มันมันก็เลยกลายเป็นว่า มันเป็นคำถามว่าแล้วเมสันเมาส์เล่นตรงไหน
อืม
เออ
มันเลยต่อเนื่องไงเขาบอกว่าอีกข้อหนึ่งเขากำลังจะทำลายเมสันเมาท์อีกคนหนึ่งด้วย
อืมมันทับกันหมดอ่ะ อ๋อเหรอ
อ่ะอันเนี้ยผมว่าข้อนี้เกี่ยวข้องกัน
เออเออ
เออนี่อันนี้พูดพูดพูดจากสองเกมที่เล่นมาก่อนนะหลังจากนี้จะเป็นไงไม่รู้
อืม อืม อืม
อืม
คือ
ตัวลงเมสันเมาส์เล่นตำแหน่งอะไรผมยังไม่รู้เลย
จริงนะคือคือบางคนบอกว่าจริงๆอ่ะถ้าถ้าเป็นเมาส์แล้วไม่มีบูโน่สมมติเมาส์จะแต่ผมก็ยังมองว่าเมาส์ก็ยังไม่ถึงบูโน่
เออ อืม เมาส์ไม่ใช่คน create สถานการณ์อ่ะ
นั่นน่ะดิ
คือคือเมาส์ไม่ใช่คนไม่คนไม่ใช่คนสร้างสรรค์เกมขึ้นมาแบบนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
อืม
แต่เมาส์เป็นหนึ่งเมาส์เมาส์เป็นใครเมาส์เป็นคนที่เข้าไปแย่งบอลเก่ง
อ่า
อ่าเข้าไปบีบเก่งไล่ตลอดเวลาแล้วเทนฮากต้องการให้เมสันเมาส์ไปไล่ข้างบนไล่เสร็จตัดปุ๊บชัวเปลี่ยนเป็น
อ่า
อ
ประตูเลยอะไรเงี้ยื
ม
แล้วก็สองคือที่เมาส์เก่งคือสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษเข้าไปยิง
ครับ
อ่าจังหวะ
เข้าไปอะไรก็แล้วแต่
ตัวสอดแทรก
ค่ะจังหวะ
เนี่ยสองสองเรื่องหลักๆซึ่งมันเป็นคู่ขั้วตรงข้ามกับอีริกเซนเลยไง
อืม อืม
อืม
อีริกเซนก็คือ สั้นยาวจ่ายจ่ายอะไรอย่างนี้ไงประมาณเนี้ย
อ่า
อ่ะทีนี้มาดูวิเคราะห์ให้พี่ฟุกวิเคราะห์แมนยูฟอเรสต์หน่อยดีกว่า
ครับ
สุดสัปดาห์พอดี
สุดสัปดาห์พอดีจริงๆดูจะเป็นเกมที่ เออน่าจะไม่ไม่น่ามีปัญหามากแต่นั่นมีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บเยอะเนี่ยแหละ
เออ ถ้าลุคชอไม่เจ็บเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลนะ
อ่า
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะเอาเอาเป็นว่าฟอเรสต์เริ่มต้นดีนะไทว่าโอนิยี่ดีมากดีบันวันที่โต้กลับขึ้นมายิงใส่อาร์เซนอล
โอวานิยี่
อื
เกมสองผมพากด้วยโคตรดีเลยเก่งมาก
ม
แล้วเขามีคริสวูดคอยค้ำนะเออ
อ่าคริสวูดเป็นตัวเปลี่ยนแล้วก็เบรนแดนจอห์นสันก็ก็เล่นร่วมกันได้ดียัง
ครับ
ยังรักษาสมดุลของทีมจากปีที่แล้วได้ได้ค่อนข้างเยอะ
อืม
น่าแปลกมันก็ปีที่แล้วอ่ะฟอเรสต์เหมือนเสริมทัพใหญ่ๆสองตลาดเลย
ใช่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 
อืม
ตลาดซัมเมอร์ในสิบกว่าคนตลาดมกราอีกสิบคน
ครับ เยอะมาก
มีนักเตะขี่คอกันเล่นแต่ตอนนี้
เออบวกเจ็บบวกอะไรมั่วตัวไปหมดแต่ปีที่แล้วก็ยังรักษาทรงนั้นได้
ได้อยู่
อืม
แต่คือฟอเรสติดเรื่องเกมรับผมว่าเกมรับฟอเรสไม่ดีอืม
เออเกมรับ เกมรับทีมเล็กๆบางที
อืม
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
มันยุ่ยเออยิงเท่าไหร่ก็ไม่พอ
เออแต่ด้านด้านหน้าเนี่ยมีไทโวอวดีที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าวารานกับมาร์ติเนสของเท่านี้เท่านี้ยังเอาไม่อยู่นะสัปดาห์ต่อไปก็เตรียมเละกับอาร์เซนอลได้เลย
อืม
ไปเยือนเนาะ
ครับผมมาเยือนด้วย
เรียบร้อย
แต่พี่ฟุก
สัปดาห์ต่อไปก็เตรียมเละกับนอนได้เลย
พี่ฟุกก็มองว่า ไม่น่าจะมีปัญหาแมนยู
สามแต้มตึง
นี่
อาจจะหน่วงน่วงหน่อย
ๆนวงนวงหน่อย
เออ
เชื่อ
เออ
แต่ก็ยังมั่นใจ
ได้เชื่อได้
จำจำ
อ่า
เชื่อ
ใช่ไหม
คราวที่แล้วได้ป่ะที่เราวิเคราะห์เอ่อแมนยูสเปอร์กันอะ
ไอ้ โอ้โหเป็นไง
เรียบร้อยเลย
ทีเดียวเอ้าเออกลายเป็นผมดูดีคนเดียวเลย
ทำไมคุณบอกว่าโดนเหรอ
ก็ผมบอกว่าสเปอร์สเปอร์น่าจะเสมอแต่ถ้าเลือกทีม
เออ
อืม
น่าเลือกสเปอร์ตอนนั้นไม่ตอน่
นี
โอ้คุณไม่ได้เชียร์หรือเปล่า
นั้นพูด ไม่ก็ไอ้เมฆมันบอกว่าพี่เอาเอาที่พี่คิดเลย
เอาที่คิดเลยพี่เอาที่คิด
เออ
กูก็กลัวโดนแฟนแมนยูด่าไอ้เหี้ยกู
เลย
<laughs>
ก็ไม่กล้าพูด
เรียบร้อย
เออแม่งจริงใจ
อ่ะสามแต้มตึงตึง
เออ แต่ไม่ได้มันตึงหนึ่งศูนย์หนึ่งตึง
หนึ่ง ตึงตึง
หนึ่งศูนย์
ตึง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 ตะลึง
หนึ่ง
เอาหนึ่งศูนย์พอดีพอดี
ตึงตึง หนึ่งศูนย์พอดี
เออ
เออ
พอดีอ่าโอเค
จันโกยลิเวอร์พูล
ครับผม
นี่คือพ่ออันดาวิดนุนเยส
อ๋
อ๋
ในเพจ
อ
อ
คืออะไรก็แล้วแต่นุนเยสไม่ลงกูก็จะโพสต์นุนเยส
อ่ารักมาก
รักมาก
ไม่อยู่กับเพื่อนดิฉันได้เลย
โอ้โห
ไปยังไม่ค่อยได้เล่นเลย
เออ
เออมองยังไงอนาคตนูนเยสเครียดไหมเครียดไหมแฟนนูนเยสเครียดไหม
เออ
เครียดครับพี่เพราะว่าไม่มีโอกาสเลยช่วงนี้
ดู
อืม
ดูมึงเครียดกว่านุนเยสอีก
เออ
แล้วลงมามันเคมียังไม่ได้กับคนอื่นเนอะอืม
เออ
เออ
อืมเพราะว่าตอนนี้มันสามประสานโอเคเ
ลงแล้วลงตัว
ไปเบียดเขา
ออ
แล้วอืม
ยากอ่ะ
เออใช่ใช่เพราะว่าพอเย็นลงมาปุ๊บมันเหมือนไม่ปฏิปต่ออะไรไม่เก่ง
สมมติลงมายี่สิบนาทีสุดท้ายก็ดูไม่เข้ากับใครเลยอ่ะเออ
อ่าไม่ นัดที่แล้วลงมาห้าที
อืม
แล้วพอมีโอกาสบางทีจ่อๆไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
อืมอืม
อะไรเงี้ย
วันนั้นน่ะบาเยิร์นที่เราไปดู
อืม
โอ้โหแม่แบบแป๊บ
อืม แป๊บ
อืม
แล้วคิดว่าคิดว่าเรื่องภาษาเกี่ยวไหมเพราะว่าเรารู้มาว่านูนเยสอ่ะไม่
อืม
ไม่ไม่
คือ
อ่า
ไม่เอา
พัฒนาแต่น้อยมากเบา
ใช่ใช่ครับ
อืม
มาก
ผมว่าเกี่ยวนะบางทีเขาตะโกนคุยในสนามเนี่ย
เกี่ยวอืม
เออมันเลย
อืม
เออแต่ไม่รู้อ่ะ
ไม่เข้าเหมือนแบบ
ใช่แล้วไม่รู้เรื่อง
ถ้าถ้าเป็นนูนเยสเขาจะคุยว่าไงฮะ
อะไรนะ
ถ้าเป็นนูนเยสเขาตะโกนคุยว่าไง
เฮ้ย มึงอ่ะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมอย่างนี้รู้เรื่องเห็นไหมเห็นไหม
เยอะเยอะเออ
เออแต่ว่าถ้าถ้าเขาไม่ได้ภาษา
เขาไม่รู้เรื่องไง
เออ
มึงอ่ะก็โง่เดิน
เอ
เออเดินเดินเดินงง
งง นะ
อ
มึงอ่ะอะไรอ่ะใครอ่ะกูอ่ะไม่รู้
ใครเรียน
<laughs> อ่าเห็นไหม
ดิ ซบ
บาร์เขาได้ basic แล้วตอนนี้
เออ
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 ซบว่าอะไรจะวางบอลยาว
เขา
เออ
เออ thank you
เฮ้ย
เออ
มึงแหละ
ไม่ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าเป็นเรียกกู
เออ
ไม่รู้อ่ะกูอ่ะ
เอออ่ะเห็นไหมนี่คือนี่คืออุปสรรคทางภาษา
เออ เอออ่ะอ่ะลุ้นลุ้นลุ้น
จะจริงจะเอาจริงจังป่ะถามจริง
ไอ้ฟังจันโกยก็เดี๋ยวฟังจันโกย
ลุ้นลุ้นนุนเย็ด
ลิเวอร์พูลสุดสัปดาห์เจอนิวคาสเซิล
อืม
เออ
ผมไปดูมาสถิติไม่
วันอาทิตย์
เออ
แพ้มาสิบสามเกมแล้ว
นี่
นี่แต่ไปเยือนเขานะ
แพ้ตั้งแต่ปีสองพันสิบห้า
โอ
อืม
เออ
สิบสามเกม้ชนะเก้าเสมอสี่
โอ้โห
อืม
ลิเวอร์พูลสถิติข่มนิวคาสเซิล
อืม
ลงยังไอ้พวกเนี้ยในเจ็ตโกยลงยังในเพจคุณชอบมากเลยพวกนี้
ยัง
<laughs>
เรียกแขกชิบ
ยัง
เออเออ
หาย
เรียกติด
ไม่แต่ว่านิวคาสเซิลตอนนี้เจอผมว่าตึง
ใช่
อืม
เพราะมันเล่น
แต่ว่าเหมือนปีแล้วอ่ะ
เนอะ
สิบนาทีแรกหมดแต่พอลิเวอร์พูลได้สวนปุ๊บนำเลย
อืม
อืม
ผมว่าคงจะเป็นเหมือนเดิม
แต่ตอนนี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลน่าเป็นห่วงมันไม่ห่วงเกมลุกเลยค่ะ
ของ
เกมรับ
ห่วงเกมรับ
เกมรับอื
ใช่
มาก
ม
จากเกมที่แล้วอ่ะ
อืมอืมจริงจริงจริง
โอ้โหไม่รู้จะไม่รู้จะด่ายังไงดีด่าไม่ถูกเลย
อืม
ผมอยากรู้มากเลยพลังค่าพลังของเทรนต์นาโน
ครับ อืม
ในในภาคใหม่ใน
มันจะ
เออ
เอฟซี อ่ะแม่ง
ไปเออมันจะเป็นเท่าไหร่
เป็นยังไง
จะเป็นยังไงอยากเห็นนะ
น่าจะน้อยเกมแล้ว
ว่าเกมรับ นะจริงๆเพราะมันมันล่วงมากอ่ะเกม
อืม
เออ
รับอ่ะ
อืม
น่าน่าเป็นห่วงมากเกมรับลิเวอร์พูลตอนนี้อ่ะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามีอีกอันหนึ่งเรื่องของซ้ายอะซ้าย
เออ
ครับผม
อ่ะ
อืมเดี๋ยวให้ให้เลือกมีเซตมาให้
พี่ฟุก มี A กับ
ได้ฮะได้ครับ
จัดจัดเซต
B
A เซต B มาให้
เป็นตามตำแหน่งใช่ไหมฮะทีมงานอ่าตามตำแหน่ง
อ่า
ได้ฮะ
ลองดูซิลองดู
ให้พี่ฟุกลองเลือกหน่อยเออ
จัดไป
อ่ะ มา
ตึม ผู้รักษาประตู
เฮ้ยผม
โอ้โหชไมเคิลครับ
โอ้โห
อันนี้ไม่ต้องไม่ไม่
พี่ฟุก พี่
ไม่ไม่ยาก
ยากนะ
คิดเลยคะ
เลยครับชไมเคิลครับ
ใน ในในในเกมมันมัน เก่งไหม
ชไมเคิลเก่งเป็นตัวที่แบบคนใช้เยอะแล้วราคาดี
อืม อืม
เป็นตัวที่แบบมีลูกเซฟโกงๆเยอะ
ครับ
ผมก็
อ๋อ
อืม
ใช้อยู่ตัวนี้เคยใช้อยู่
อ๋ออ๋อ
อืมเลือกได้ไม่ยากครับชไม
อ่าครับผม
ชไมเคิล
เคิลครับ
อืม
ไมเคิล
อ่ะต่อหลัง
อืม
มา วี
วิดิ
วิ
วิดิชกับ
ดิชกับ
ชกับ
ดิชกับ
มาร์ติเนส
มาร์ติ
มาร์ติเนส
มาร์ติเน
เนส
โอ้
สเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณคิดหนักเลยเหรอ
คือไอเรามันโตมากับกับความเป็นวิดิชลิโอหรือว่าสตีฟบรูซพลิสเตอร์อะไรแบบนี้นะ
เออ
บางทีเวลาที่เราจะเลือกนักเตะใหม่ๆนะปัจจุบันนะมันยังคลองใจเราได้ไม่มากนะนึกออกป่ะ
อ่ายังยังรู้สึกแวบแรกมันไม่ไปทางนั้น
เออ แต่เห็นค่าพลังอย่างเงี้ยเลือกมาร์ติเนสแล้วกัน
โอเคขอบคุณมากค่ะเกินมาขนาดนี้
พูดทำไม
เกินมาขนาดนี้
ในเกมเก่งไหมมาร์ติเนสอ่ะ
ตัวใหม่ยังอาจจะคนยังได้ลองน้อยตัวเพิ่งเข้ามาเมื่อคืน
อืม
อ๋
อ
อืมอ๋อให
อ่านี่
ื
อ
การ
ม่มาก
ม
เขียวนี่แหละปีใหม่แล้วฟาวเลอร์
แล้ววีดิชอะวีดิชเก่งไหม
วิดิต แต่ก่อนเก่งแต่ก่อนแต่พอมันมีพวกมาดินี่ที่
อืม
stat เยอะกว่าคนก็หนีไปเล่นอ่า
อ่า อ่าผมเลือกมาร์ติเนสแล้วกันครับ
เออ
โอเค
ไปต่อครับ
อ่ะไป
อืม
อุ้ย
โอ้โห
โอ
โอ้
อันนี้เลือกเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นคนรุ่นเราอะเบคแฮมครับอ้าว
เบคแฮม
<laughs> เลือกเบคแฮมครับ
เบคเบคแคม
ในเกมก็เก่งกว่าไหมครับ
เออ
เบคแฮมการ์ดตัวนี้คืออะไรนะจันกวน
เป็นตัวเล็กโทตัวตำนาน
อ๋อ
อืม
ที่แบบอ่า stat สูงสุดของเบคแฮมในตอนนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแต่ว่ามายืนกลางนะเป็น
อืมอืมอืม
เอา
ครับ
ตัวที่ยืนกลางยืน
ยิงกลางแล้วอ่า
ครับ
ซีเอ็ม ครับผม
ไม่ คือเป็นสมัยแบบ หลังๆแหละ
ช่วงมาดริด
เออช่วงมาดริด
ตั้งแต่ช่วงมาดริด
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ่าครับผม
อ่ะต่อ เลือกเบคแคมครับ โอ้โห
โอ้โหมันก็ต้องเลือกโรนลโดเนาะ
โอ้โห
โรนลโดครับโรนลโดครับอืม
อืม
เลือกเลือกไม่ยากเลย
เลือกไม่ยากโรนลโดอันนี้อันนี้เลือก
อืม
เลือกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเรื่องของเกมหรือว่าเรื่องเรื่องของศักยภาพก็คงต้องเป็นโรนลโดแหละ
โรนัลโด
อืมครับ
คือวานนิสลอยคือ ศูนย์หน้า striker ที่ดีมากคนหนึ่ง
เอาลุดมาตอนนี้นะมาเล่นกองหน้าแมนยูตอนเนี้ยไม่ห่วงอะไรอีกเลยถ้าได้ลุดมาไม่ห่วงอะไรอีกเลย
ผมว่ารุดวานนิสลอยคือแฮร์รี่เคนดีๆอ่ะ
อืม
อืม
คือลุดนี่คือครบเครื่องไปกับบอลได้ลากขึ้นมาเองได้ยิงได้ทุกระยะอะไรแบบเนี้ย
นะ อืม
โหม่งดีด้วย
มัน มันมันหาไม่มีแล้วไงในกองหน้าในในยุคปัจจุบันเนี้ย
อาจจะว่าต้องบอกว่าคริสเตียโน่ก็เป็นตัวหนึ่งที่นำไปเล่นภาคหน้าได้อย่างการ์ดที่มันปี
แบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
อ
อื
ครับผมการ์ด
เออ
่าการ์ดแบบนี้ไปโอ้โห
ม ครับผม
พลังโคตรเยอะเลยนะ
ถ้าได้คริสเตียโน่ใบนี้ไปเล่นตอนต้นภาคผมว่า
โอ้
อืมหล่อเลย
หล่อเลย
เป็นอัลนัสเซอร์แล้วด้วย
ครับ
อืมใช่ครับ
โอ้โห
ผม
เออสุดท้าย
อ่ะสุดท้าย ลูกากูโอ
โอ้โห ผมเล่นสี่คน ผมเล่นสี่คน
ไม่ได้ต้องเลือก
กูจะเล่นสี่คนน่ะมึงเอาตัวมาให้กูเลือก
ต้องต้องเลือก
อยากให้กล้องไม่อยากให้กล้องตัดแคบหน้าแรกที่เห็นพร้อมกันมากเลย
ต้องการ คุณหนุ่ยคุณต้องการอะไรจากคอนเทนต์นี้คุณต้องการอย่างนี้ใช่ไหมล่ะนี่คุณจัดให้เลย
เสียดายกล้องตัดรับหน้าเราสองคนไม่ทันน่ะมั่นใจมากเลย
ผมเล่นสี่คนเก่งผมต่อให้ผมเปิดมาผมเสียบเอาใบแดงไปเลย ก็เก่งไงทำไมอ่ะ
อ๋อคือไม่
อ่ะเมื่อกี้ผมมีชไมเคิล
กูไม่อยากใช้
ชไมเคิลอยู่ข้างหลังใช่ไหมอ่ะมาร์ติเนสออกบอลได้อ่ะผมมีเบ็คแฮมผมมีโรนัลโดกูพอแล้วไง
อ๋อกูไม่อยากใช้
โอเว่นแชมป์กับแมนยูนะ
ยาวมาเป็นภาระเลย
ไม่ก็ไม่เอาไง
กันโกย
โอ้
โอเว่นถ้าให้เลือกโอเว่นเอาปะ
โอเว่นลูกากูเลือกใคร
อ่ะอ่ะอ่ะเลือกเลือกแล้วกันเลือกแล้วกัน
เอาเอาเอา
เอาเหรอ
เอา
อ่ะเลือกเลือกแล้วกันผมเลือก ผมเลือกลูกากูแล้วกัน เพราะผมอยากเห็นโรนัลโดเล่นกับลูกากูทำไมอ่ะ
โอเคโอเคไม่ว่าไม่ว่าจันโกยเลือกใคร
ก็ที่ผมมีโด
ก็อารมณ์เดียวกัน
เลือกโอเว่น
เลือกโอเว่น
ถึงเคยแบบอยู่กับลิเวอร์พูล
ไม่ผมจะเลือกลูกากู
อารมณ์เดียวกันโรนลโดก็จะพูดแบบกูกูไม่เล่นน่ะกูเล่นสิบคนน่ะ กูเล่นสิบคนน่ะกูไม่เล่น
ก็นี่ partner กูคือลูกากูอ่ะ
แล้วเดี๋ยวโรนลโดบอกเดี๋ยวเริ่มมากูเสียบใบแดงเลย
อย่านะเดี๋ยวพี่โดก็เดินไปด่านะ
แล้วตอนนี้เขาจะไปอยู่ไหนพี่ลูกากูตอนนี้
อ่ะ
ยังอยู่เชลซี
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ย้ายเลย
ยังย้ายไปอยู่โซเดียซี
ยังอยู่
สรุปไม่มียังไม่มีใครเอาเลยเนี่ย
ไม่และตลกตรงเชลซีก็ไม่ใช้เลยนะ
เออไม่ใช่จะกลับไปจะไปยูเว่แล้วก็ไม่ไม่คือกลับก็ได้ไปไม่ถึงกันตอนเนี้ย
ซื้อมาเป็นร้อยล้านแต่ไม่งงมากเลยอ่ะมันอะไรขนาดนั้นวะ
ไม่รู้จะไปไหน โอ้
ยาก
เออ
เอาเป็นว่า
ไม่รู้จะไปไหน
ลีกซาอุดิอาระเบียยังไม่เอาเลย
เออยังเงียบเลยปกติเขาเขาต้องมาเก็บแล้วนะนี่
ยังไม่ได้ไปเลย เออไม่
ถูกถูก
ไม่มี
งั้นขี้หมูขี้หมามันยังไม่มีที่ลงเอาไปก่อนอะไรเงี้ย
ต้องไป เออ
ยังไม่เอาเลยอ่ะน่า
อ่ะ
โอ้
กลัวมาก
ก็นะ
สรุปผมเล่นสี่คนครับคุณหนุ่ยผมเล่นสี่คน
อ่าโอเคโอเค ไม่เอาเรือกูเหรอ
อะลูกากูลูกากูลูกากู
เออนะ อ่ะแล้วก็สัปดาห์นี้เดี๋ยวโปรโมทกันไม่หน่อยนะฮะเราจะมี documentary
ค่ะ
ของทีมแชมป์อย่าง แซด เอ็ม ดี
อืม
อืม
ในในในครั้งล่าสุดที่ชิงแชมป์ประเทศไทยของเรา
ครับ
ใช่
ที่ Central World
อืม
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะมีเป็น ที่มาที่ไปของ แซด เอ็ม ดี ว่าเขาเป็นอะไรยังไงมาโอ้น่าสนใจมาก
อืม
เพราะว่าน้องๆนอกจากเก่งแล้วผมว่าโอ้สนุกด้วยน่ารักด้วยนะฮะ
ใช่ทัศนคติก็ดีด้วย
ใช่
ในการซ้อมในการเล่น
ถูกต้องก็ติดตาม
เออไปดูกันว่าแบบถ้าเขาจริงจังกันเบอร์นี้เวลาเขาซ้อมแล้วกว่าจะไปถึงแชมป์อย่างนี้มันอะไรบ้าง
อืม ถูกต้องนะฮะก็ติดตามกันได้วันเสาร์บ่ายสามโมงตรง
นะ ครับ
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 ผม
ครับอ่ะแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกไว้อย่าลืมนะกิจกรรม Founder
ใช่ครับ
ยังไงรีบเล่นกันเพราะว่าถ้าคุณเริ่มช้าบางทีเดี๋ยวเก็บไม่ครบไม่ทัน
เก็บไม่ครบถูกต้อง
ใช่เพราะเขาให้เล่นห้าอาทิตย์สี่แต่ว่าก็คือมีเวลาห้าอาทิตย์เล่นได้สี่อาทิตย์
มีห้าอาทิตย์แต่เล่นสี่เออสี่อาทิตย์ก็ได้
เสียทิศก็ได้ตำนานเลือกตัวหนึ่งสามตัว
รีบๆใช่
ถูกต้องนะครับอ่ะฝากกันไปด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับมาเจอใหม่ขอบคุณพี่ฟุก
ครับผม
ขอบคุณครับ
มากๆนะฮะขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
จันโกยนะครับ
คะขอบคุณจันโกย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
ครับ
ับ
บ
ครับ
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะกลับมาเจอใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับผ
บ
ม